สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti ให้เด็กๆอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามคุณครูนะคะและกากบาทคำศัพท์ที่เหมือนข้างบนค่ะ หลี แปลว่าสาลี่เริ่มโหลสีแดงนะคะลูก หลี ต้องกากบาทไหมเอ่ย เก่งที่สุดเลยอัศวินน้อยถูกต้องกาเลยค่ะ ต่อไปหลงเหยียนต้องกาไหมคะลูก เก่งมากๆค่ะไม่ต้องกา ตัวต่อไปหลีต้องกาไหมคะลูก ปรบมือดังๆเลยถูกต้องกากบาทค่ะ ต่อไปโหลสีเหลืองค่ะหลงเหยียนต้องกากบาทไหมคะ ปรบมือรัวๆเลยไม่ต้องกาถูกต้องตัวต่อไปหลีต้องกาไหมลูกห้าดาวไปเลยถูกต้องค่ะกากบาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะหลีต้องกากบาทไหมคะ ยกนิ้วโป้งให้เลยถูกต้องกากบาทค่ะลูก ต่อไปโหลสีแดงค่ะหลีต้องกาไหมเอ่ยกดไลค์ให้เลยถูกต้องกากบาทค่ะ ต่อไปนะคะหลิวเหลียนต้องกาไหมลูกเก่งที่สุดเลยไม่ต้องกา ตัวต่อไปค่ะหลีต้องกาไหมเอ่ยเก่งมากๆลูกกากบาทค่ะ รูปต่อไปค่ะมังกัวแปลว่า มะม่วง โหลสีแดงค่ะมังกัวต้องกาไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะกากบาทค่ะลูก ต่อไปหลงเหยียนต้องกาไหมคะลูก เก่งมากค่ะไม่ต้องกา ตัวต่อไปมังกัว ต้องกาไหมเอ่ย เก่งจริงๆเลยกากบาทค่ะ ต่อไปสีเหลืองค่ะลูกมังกัวต้องกาไหมคะ ลูกสาวใครเก่งจริงๆเลยถูกต้องกากบาทค่ะ ต่อไปหลีต้องกาไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะไม่ต้องกา ตัวสุดท้ายมังกัวต้องกาไหมคะลูก กดไลค์รัวๆเลยถูกต้องกากบาทค่ะ ต่อไปโหลสีแดงค่ะมังกัวต้องกาไหมคะ เก่งที่สุดเลยกากบาทค่ะ ต่อไปหลิวเหลียนต้องกาไหมคะลูก ถูกต้องค่ะไม่ต้องกา ตัวสุดท้ายมังกัวต้องกาไหมเอ่ย กดหัวใจรัวๆเลยถูกต้องกากบาทค่ะ วันนี้เรามาร้องเพลงผลไม้กันนะคะเด็กๆสุยกัว
เรามามองสุยกัว สุยกัวแปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา สีกวาก็คือแตงโม เท้าจือก็คือลูกท้อหมูกวามะละกออิวจือส้มโอ เฉาไหมสตรอเบอรี่ ลี่จือก็คือลิ้นจี่ เจียจือก็คือมะพร้าวลิงมองมะนาวยังเถามะเฟือง บัวหลวมีขนุนผู้เฒ่าองุ่นมังกัวมะม่วง ลีก็คือสาลีลิวเลียนทุเรียนหลงเอียนลำไย ควานซื้อลิ้วฝรั่งเลียนอู้ชมผู้สันจูมังคุด จีจือก็คือผลส้ม ซื่อเจียก็คือน้อยนา ซื่อจือก็คือลูกพับอิงเทาเชอรี่ฟงหลีสับปะรด พิงกัวก็คือแอปเปิ้ล ปลาเจียวก็คือกล้วยน้ำว้า เสียงเจียวก็คือกล้วยหอมหงเหมาตันเงาะหามีกว่าแคนตาลูป
อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ใจเจียน